ตาก็เพราะว่าคำว่ารัก อยู่ที่เราจะเล่นตรงไหนรักจะเล่นยังไงแล้วเราจะเล่นหนักรักหรือรักหรือจะหนักจะเบาหรือจะเบาแล้วหนักหรือจะหนักแล้วเบาอันนี้คุณฟิล์มไม่เข้าไปยุ่งเพราะว่าช่วงนี้มัน energy มันจะเยอะมากขึ้นนะเพราะช่วงแรกที่อยากให้เล่นเพราะช่วง verse มันน่าเบื่อ แต่ช่วงนี้มันไม่น่าเบื่อแล้วเราจะเล่นอะไรเล่นเลยครับไม่ว่าเลยรักคำเดียวหากไม่รักใครในดีในแค่ไม่เสียใจ แต่ไม่มีทางใดเข้มแข็งมากขึ้น และรู้สึกฟูมฟายขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ไม่มีทางใดไม่มีสักคนหนีสวยแล้วหนีพ้นความรักได้ ไม่ว่าเก่งแค่ไหน ตรงนี้สรุปแพ้รักได้ทุกคนแพ้รักคือชื่อเพลงถูกไหมเพราะฉะนั้นทำให้มันมีอะไรบ้างอย่าปล่อยผ่านไม่ว่าเก่งแค่ไหน แพ้รักได้ทุกคนอะไรก็ว่าไปให้คำว่าแพ้รักรู้สึกว่าได้ถูกเติมแต่งบ้างนิดหน่อยไม่ต้องเน้นก็ได้หรือจะทำให้เรามันบางลงอะไรก็ได้แล้วแต่นะ ช่วงฮุกจะไม่เข้าไปแตะปั๊มมากนะเพราะคิดว่าปั๊มโอเคครับท่อนฮุกแล้ว ลองดูใหม่ไหม ลองหาหลายๆอย่างปั๊มแล้วมันจะสนุกมันรู้สึกว่ามันสนุกดีนะ
ค่ะ
อย่าลืมนะไม่เอาบางนะแดแดแด
แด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 
แดแดแด
แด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 
เปลี่
เปลี่ยน
ยนไป
เปลี่ยนสิ่งที่เป็นเหมือนความสุขให้เป็นทุกข์ทน สวยงามกลับกลายเป็นมองมนขาวกลายเป็นดำไป เปลี่ยนจากคนที่เคยรักที่สุด เกลียดสุดหัวใจ น้ำผึ้ง กลับเป็นยาพิษไป หวานกลายเป็นขมได้เพราะรัก
ดังขึ้น
ที่ต้องเสียน้ำตาก็เพราะว่าคำว่ารัก คำเดียว หากว่าไม่รักใครไม่ขอข้องเกี่ยวก็ไม่ เสียใจ
ดังขึ้น
แต่ไม่มีทางใดไม่มีสักคน หนีพ้นความรักได้ ไม่ว่าเก่งแค่ไหนแพ้รักได้ทุกคน
เตรียมตัวท่อนสองนะครับ3ไป
เปลี่ยนคนที่ทุกครั้ง ฉลาด
โทษทีครับ
โง่ในพริบตา สูงส่ง กลับกลายเป็นไร้ค่าน้ำเย็นกลายเป็นไฟ เปลี่ยนสิ่งใดๆ ทุกอย่างให้แปรผันไป สรรสร้างอะไรตั้งมากมายแต่พร้อมทำลายมันได้เพราะว่ารัก ที่ต้องเสียน้ำตาก็เพราะว่าคำว่ารักคำเดียว หากว่าไม่รักใครไม่ขอข้องเกี่ยวก็ไม่ เสียใจ แต่ไม่มีทางใดไม่มีสักคน หนีพ้นความรักได้ ไม่ว่าเก่งแค่ไหนแพ้รักได้ทุกคน
โอเคครับแค่นี้ก่อน ดีดีเราลองมา work ตรงท่อน verse 2เปลี่ยนคนที่ความฉลาดโง่ในพริบตา คือแบบมันเหมือนโดนด่านิดหน่อยนะจากอันนี้อันนึงคือน้ำเย็นกลายเป็นไฟมันเป็นไปได้ไงวะน้ำเย็นกลายเป็นไฟ เพราะฉะนั้นอยากให้คำว่าน้ำเย็นกลายเป็นไฟรู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ยขนาดน้ำเย็นยังกลายเป็นไฟว่ะแบบสูงส่งกลายเป็นไร้ค่า น้ำเย็นกลายเป็นไฟหรืออะไรก็นึกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงแบบทำไมมันความรักมันอะไรขนาดนี้นะ ตั้งมากมายระวังไม่ระวังเป็นเสียงนี้นะครับนะแต่เข้าใจว่ามันต่ำนะ โอเค
ตั้งมากมาย
แดแด
แดแดแดตั้งมากมายพร้อมทำลายมันได
มากมา ย และพร้อมมอมาพร้อม
้ พร้อม
มีมอมาด้วยและพร้อมทำลาย
พร้อม
อย่าเพิ่งปล่อยผ่านพร้อมทำและพร้อมทำมีมอมาให้นิดนึง พร้อมทำลายมันได
พร้อมทำลายมันได้
้
เพราะว่ารัก
ดีมากเปลี่ยนคนทุกครั้งที่ฉลาดซ้ำไป
เปลี่ยนคนที่ทุกครั้ง ฉลาด โง่ในพริบตา
ครูฟิล์มขอเล่นอย่างนี้ได้ไหมคือเปลี่ยนคนที่ทุกครั้ง ฉลาดโง่ในพริบตา สามไป
เปลี่ยนคนที่ทุกครั้ง ฉลาด
โง่ในพริบตา
โง่ในพริบตา สูงส่ง
กลับกลายเป็น
กลับกลายเป็นไร้ค่าน้ำเย็นกลายเป็นไฟ
น้ำเย็นกลายเป็นไฟ
เปลี่ยนสิ่งใดๆ ทุกอย่างให้แปรผันไป สรรสร้างอะไรตั้งมากมายและพร้อมทำลายมันได้เพราะว่ารั
มา
ก ที่ต้องเสียน้ำตาก็เพราะว่าคำว่ารักคำเดียว หากว่าไม่รักใครไม่ขอข้องเกี่ยวก็ไม่ เสียใจ แต่ไม่มีทางใดไม่มีสักคนหนีพ้นความรักได้ ไม่ว่าเก่งแค่ไหนแพ้รักได้ทุกค
ครบดีมากขอคำว่าคนเดี๋ยวพูดคำว่าคนสิคน
คน
โอเค โอเคน้องไม่ว่าเก่งแค่ไหนไป
แพ้รักได้ทุกคน
โอเคแต่กี้นอนหนูไม่ค่อยสวยไอ้รอบแรกอะพอนี้คนดีแล้วหรือถ้าหนูอยากจะลากยาวกว่านี้ก็ได้แต่หนูต้องเก็บนอนหนูขึ้นมาที่จมูกให้ได้ก่อนก่อนที่หนูจะเฟดลง
คน ได้
อย่าแบบตัดชุบปุ๊บหรือคนมันดูแบบคน แล้วถ้าอยากจะเอื้อนต่อเอื้อนต่อที่จมูกคน แล้วดึงไมค์ออกก็จะสวยขึ้นนะครับ นะคุณฟิล์มอาจจะดู detail มันเล็กไปนิดนึงแต่มันก็มีประโยชน์นะ
ได้ค่ะ
โอเค <laughs> อาทิตย์ว่าอะไรจะมาอะไรกันหนูมากนะ <laughs> ไม่ใช่
ได้ค่ะหนูชอบ
โอเคขอใหม่นะขอ เปลี่ยนคนที่ทุก ครูฟิล์มอยากได้น้ำยังกลายเป็นไฟให้แบบนั่นกว่านี้นิดนึงนะ แต่เข้าใจตรงโง่ในพริบตาเข้าใจเนาะนะแต่ครูฟิล์มไม่แน่ใจว่าต้นฉบับไอ้ดนตรีมันสามารถร้องแบบนี้ได้ไหมไม่แน่ใจ เปลี่ยน พอไหมเปลี่ยนคนที่ทุกครั้ง สามไป
เปลี่ยนคนที่ทุกครั้ง ฉลาดโง่ในพริบตา สูงส่ง กลับกลายเป็นไร้ค่า น้ำเย็นกลายเป็นไฟ เปลี่ยนสิ่งใดๆ ทุกอย่างให้แปรผันไป สรรสร้างอะไรตั้งมากมายและพร้อมทำลายมันได้เพราะว่ารั
โอเคครับแค่นี้
ก
ดีมากทีนี้เรามาดูแต่ที่เราเน้นคำว่าโง่ในพริบตาใช่ไหมที่เราลองกลับมาดูก่อนคำว่าโง่คือคำว่าฉลาดเรื่องทุกครั้ง ฉลาด คือมันแบบ เรารู้สึกผิดรู้สึกแย่รู้สึกแบบ เฮ้ย คนที่เรากำลังจะบอกว่าฉลาดจริงๆคือคนโง่นะคือในเนื้อเปลี่ยนคนครั้งคำว่าฉลาดเหมือนแบบ เหมือนด่าแล้วว่ามันแบบโอ้โห เพราะคำว่าฉลาดเราสามารถที่จะใส่อะไร มันไม่ใช่ความน่าสงสารแต่มันแบบ เราเป็นความจริงที่แบบฉลาดก็ มันก็ได้แค่นี้สุดท้ายมันก็โง่อะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถทำมันแข็งกระด้างมากขึ้นเปลี่ยนคนที่ทุกครั้ง ฉลาดโง่เนี่ยคือแบบถึงจะฉลาดแต่แม่งก็โง่เข้าใจป่ะเข้าใจอารมณ์นี้ป่ะเพราะตะกี้มันหวานเปลี่ยนครั้ง
เข้าใจ
ฉลา
ฉลาด
ดมันกลายเป็น
โง่ในพริบตา
ถ้าขอฉลาดแบบ ฉันรู้ทันอ่ะฉันรู้ทันว่าคนที่ฉันว่าฉลาดเดี๋ยวก็จะโง่อ่ะเข้าใจป่ะ เพราะฉลาดเขาแบบโอ้โหไม่น่าเลยคิดนิดนึงคือแข็งขึ้นอ่ะนะซ้ำไป
เปลี่ยนคนที่ทุกครั้งฉลาดโง่ในพริบตา
ดีครับโทษทีครูฟิล์มเล่นผิดไม่ครูหนูว่าถูกแล้วครูฟิล์มแบบเล่นผิด
ลืม
แต่ฉลาดหนูดีแล้วรู้สึกเหมือนแบบจี้ใจมากเลยซ้ำไป
เปลี่ยนคนที่ทุกครั้งฉลาดโง่ในพริบตา สู งส่ง กลับกลายเป็นไร้ค่า น้ำเย็นกลายเป็นไฟ
กลายเป็นไฟ
เปลี่ยนสิ่งใดๆทุกอย่างให้แปรผันไป สรรสร้างอะไรตั้งมากมายมันพร้อมทำลายมันได้เพราะว่ารั
ดังขึ้น บิว
ก ที่ต้องเสียน้ำตาก็เพราะว่าคำว่ารักคำเดียว
เพราะ
หากว่าไม่รักใครไม่ขอข้องเกี่ยวก็ไม่
ขึ้นไปอีก
เสียใจ
มา
แต่ไม่มีทางใดไม่มีสักคน หนีพ้นความรักได้ ไม่ว่าเก่งแค่ไหนแพ้รักได้ทุกคน
ดีมากครับรายละเอียดน่าจะประมาณนี้ถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวจะลองร้องกับ คาราโอเกะใน YouTube เอานะ
ได้
มีตรงไหนถามก่อนไหม ไม่มีหรอกรู้เลย
ไม่มี
<laughs> รู้อยู่แล้วเหรอไม่มีอะไรถามหรอกมันดูเยอะไปหมดโอเค